สุขขาดี มีความสุข
ได้ยินมาว่าโรงเรียนวัดนาวงศ์ มีห้องน้ำมีความสุข
สะอาด ห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาดไม่มีคราบสกปรกไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีกลิ่นเหม็น พื้นห้องน้ำแห้งไม่เฉอะแฉะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ สะดวก เรามีห้องน้ำสำหรับเพศชายและเพศหญิง มีทั้งแบบนั่งยองแบบชักโครก เลือกได้ตามความถนัดและตามความสะดวกของพวกเรา สบาย ที่นี่ครูและนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยก เพราะห้องน้ำที่ดีสะอาดและปลอดภัย เป็นสิ่งที่ทุกคนควรได้รับ สบายใจทุกครั้งที่ได้ใช้ สุขลักษณะ เรามีกระดาษชำระที่เพียงพอ สบู่ทำความสะอาด ถุงและถังสำหรับทิ้งผ้าอนามัยที่อยู่ในสภาพดี หยิบใช้ง่าย ปลอดภัย ปลอดเชื้อ สวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนเรามีบรรยากาศที่น่าใช้ จัดแต่งห้องน้ำให้สวยงามเป็นสัดส่วน หอมอบอวลไปด้วยธรรมชาติ ความรู้สึกจากผู้ใช้จริง
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณโรงเรียนที่มีห้องน้ำสะอาดสะอาดให้กับนักเรียนได้ใช้ค่ะ
ดีใจมากครับที่โรงเรียนมีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขอนามัย และปลอดภัยให้พวกเราใช้ ขอขอบคุณโรงเรียนที่สร้างห้องน้ำดีๆมาให้พวกเราใช้นะครับ
คุณครูรู้สึกประทับใจที่ทางโรงเรียนให้ความสำคัญกับสุขอนามัยของนักเรียนทุกๆคน และพวกเราทุกคนสัญญาว่าจะดูแลห้องน้ำให้ดี และมีมาตรฐานแบบนี้ตลอดไป
สวยงาม